ดีที่สุดเลิศ นี่นะทุกคนอย่าลืมไปหาซื้อกันนะคะ ก็ คลิปนี้นะคะทุกคนก็จะบอกว่า
สวัสดีค่ะพบกับช่อง Firsty Channel นะคะวันนี้ก็หายไปนานอยู่เหมือนกัน เพราะว่า ซื้อแบบว่าไปประกวดไปแบบว่าประกวดนางงามออนไลน์แล้วก็แบบว่า แล้วก็แบบว่าช่วงแบบว่าใกล้จะปิดเทอมก็แบบ คือยังไงอะใกล้จะปิดเทอมก็แบบงานก็เยอะเหมือนกันอะไรแบบเนี้ยพอเร่งให้ปิดเพราะว่าโควิดโคใจอะไรแบบนี้เนาะ ก็วันนี้จะมีอะไรจะมา บอกนะคะทุกคนก็คือแบบว่า เราจะมารีวิวตัวนี้ค่ะน้องโจจูนะคะ น้องโจจูเนี่ยมันเป็นแบบว่า feel แบบว่า กูต้านะเอาจริงๆ feel กูต้า ก็เราจะมาแบบว่าเขาเคลมมาว่านะคะว่า กิน1อาทิตย์เนี่ย จะขาวใสกระจ่างใสขึ้นอ่ะดูผิวตอนนี้ก่อนนะ อันนี้คือคนเยอะมากนึกว่าลิงนะตอนนี้เอาจริง <laughs> ตัวนี้เป็นสิวนะคะทุกคน <laughs> เป็นสิวแบบเม็ดใหญ่อ่ะดูผิวตอนนี้ใกล้ๆอันนี้คือแสงธรรมชาติจริงๆนะคะทุกคนอ่ะไม่เชื่อเดี๋ยวดู <laughs> ถ่ายตรงกระจกเอ้ยถ่ายตรงหน้าต่างกระจกอะถ่ายตรงหน้าต่างเลยอันนี้คือผิวจริงๆนะคะเนี่ยผิวจริงๆแสงธรรมชาตินะคะเขาบอกว่า ตัวเนี้ยจะช่วยให้แบบว่า สิวหาย สิวยุบลงไม่ใช่สิวหายสิวยุบลงรูขุมขนกระชับขึ้นอะไรแบบนี้เดี๋ยวเราก็ช่วยบำรุงเล็บบำรุงผมแล้วเราก็มา แต่ ส่วนหลักๆสำคัญเลยก็คือดูแลเรื่องผิวนะคะทุกคนเนี่ย อ่ะให้ดูผิวก่อนนะ ให้ดูผิวตอนนี้ก่อนก็แบบประมาณนี้นะแสงธรรมชาตินะ สีมันผิวไม่เท่ากันอะก็คือ เฟิร์สกินไปแล้วนะคะเมื่อเช้าประมาณ2เม็ดนะคะตื่นนอนมาเฟิร์สกินเลย2เม็ดเดี๋ยวผ่านไปอาทิตย์หนึ่งเรามาดูกันว่าผิวเฟิร์สจะเป็นยังไงจะใสขึ้นหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวดูนะ ผิวตอนนี้แสงธรรมชาตินะคะเดี๋ยวเรากลับมาดูในแสงธรรมชาติตอนที่ครบ1อาทิตย์กันนะคะทุกคน ก็ขอบคุณผู้ติดตามที่แบบว่า6คนนะเอาจริงๆก็แบบว่าการเริ่มต้นทำ YouTube มันก็แบบอย่างนี้แหละไม่เป็นไรเฟิร์สจะตั้งใจทำไปเรื่อยๆนะคะทุกคนเป็นตัวของตัวเองที่สุดค่ะ1อาทิตย์มาเจอกันนะคะโจจู ดูกันว่าจะเป็นยังไงค่ะเอาละค่ะทุกคนก็ ผ่านไปแล้วประมาณ มันก็ อาทิตย์2อาทิตย์แล้วนะเพราะว่าเฟิร์สก็กินหมดกระปุกแล้ว ถือว่าโจจูตัวนี้อ่ะหมดกระปุกจริงนะดู <laughs> กินวันละ2เม็ดก็จะได้15วันถูกไหมคะทุกคน และที่สำคัญนะคะโจจูคอลลาเจนตัวเนี้ยสามารถเคี้ยวได้ด้วย คือเลิศแล้วมันอร่อยนะ มันอร่อยเหมือนพวกวิตามินซีอะไรเงี้ย อ่ะ เราจะมารีวิวความเห็นส่วนตัวนะคะ ถามว่าผิวใสผิวขาวขึ้นไหม เฟิร์สว่ามันก็กระจ่างขึ้นมานิดนึง แล้วก็ พวกสิวเงี้ยก็ไม่ค่อยมีแล้ว นะคะ ส่วนแบบว่า เล็บ อ่ะ ดูทุกคนดูเล็บนะ ตอนแรกอะเล็บคือแบบไม่ได้เลย อันนี้คือแบบ เล็บแข็งแรงเวอร์ทุกคนแล้วเล็บสวยมาก จริงๆ บอกอันนี้พูดตรงๆนะ เล็บสวยมาก เฟิร์สมีความรู้สึกว่าหลังกินไปได้อาทิตย์หนึ่งอะผิวเราจะลื่น ลื่นเลยทุกคนเหมือนแบบว่า นิ่มอะผิวเรานิ่มมากแล้วหน้าเราอะคือแบบ คือดี ดีจริงๆ ไม่ อันนี้ไม่ได้ อวยไส้แตกเลยขนาดนั้นนะ ดีคือดี พูดเลยโจจูคอลลาเจนนะคะทุกคน ไปหาทานได้ ตอนนี้กำลังจะขึ้นกระปุกที่2แล้ว มาดูกันว่าจะขาวหรือเปล่า เฟิร์สมีความรู้สึกส่วนตัวนะว่าเวลาโดนแสงอ่ะมันขาว มันกระจ่างขึ้นจริงๆทุกคน โจจูคอลลาเจนนะคะทุกคน ถ้าจำไม่ผิดราคาน่าจะ290นะค่ะทุกคนก็ ไปหาซื้อกันนะคะทุกคน ดีจริง อ่ะ ให้ดูเล็บ ตอนแรกคือเล็บแบบไม่ได้เลย อันนี้คือแบบเล็บแข็งแรงมาก แล้วถามว่าเส้นผมเนี่ย มันบำรุงผมได้ไหม มันก็มาช่วยนิดนึง นิดนึงอะ อาจจะบำรุงไม่ให้ผมหลุดอะไรอย่างงี้หรือเปล่า เฟิร์สก็ไม่แน่ใจถูกไหมคะ แต่ที่เด่นๆเลยก็คือเรื่องผิวถูกไหม โจจูคอลลาเจนตัวเนี้ย เฟิร์สว่าโอเคค่ะทุกคน ลองแล้วดีนะคะ ถ้าทุกคนแบบว่า ไม่ค่อยมีงบใช่ไหมคะทุกคนแบบ290เงี้ยไม่ค่อยมีงบใช่ไหมคะ1กระปุกสามารถกินได้1เดือนเลยนะคะทุกคน30เม็ด กินวันละเม็ด จะกินตอนเช้าก็ได้ตอนก่อนนอนก็ได้นะคะ แต่ว่าเฟิร์สอยากให้แนะนำให้กินตอนเช้ามากกว่า เพราะว่า ตอนเช้าท้องเรายังว่างไง พวกแบบวิตามินซีมันจะได้ดูดซึมร่างกายอะไรแบบเนี้ย ดีจริงค่ะ โจจูคอลลาเจนนะคะทุกคน ดีที่สุด เลิศ นี่นะทุกคนอย่าลืมไปหาซื้อกันนะคะ ก็ คลิปนี้นะคะทุกคน ก็จะบอกว่า เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เฟิร์สด้วยนะคะ เพิ่งแบบว่าเป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่เนาะก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีแบบ ให้คนติดตามเยอะๆ ก็จะทำ YouTube ไปเรื่อยๆนะคะ สัญญาว่าจะไม่ท้อค่ะ บ๊ายบาย